สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเฉลยโจทย์ในเรื่องราวของจำนวนเชิงซ้อนกับผมนะครับผม Pakawat นะครับจะเป็นคนที่จะมานำเสนอนะครับวิธีการเฉลยนะครับคำถามคำตอบเกี่ยวกับข้อสอบในเรื่องราวต่างๆของคณิตศาสตร์ตามที่ request ตามที่ร้องขอกันมานะครับผมซึ่งนะครับจากการที่ผมลองไปสอบถามนะครับนักเรียนของผมเนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องการว่า ให้ผมเนี่ยลองมานะครับเฉลยโจทย์ในเรื่องราวของจำนวนเชิงซ้อนให้ดูหน่อยนะครับว่าแต่ละข้อนี้นะครับมีคำตอบในลักษณะอย่างไรนะครับอ่ะโอเคครับไม่เสียการเสียเวลากันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเฉลยกันทีละข้อนะครับข้อละ1คลิปให้ได้ศึกษากันเรื่อยๆกันนะครับโอเคครับผมมาดูข้อแรกกันนะครับข้อแรกนะครับถามว่าให้ i กำลัง2ครับเท่ากับ -1 แล้วถามกันตรงๆเลยครับว่า1บวก i ส่วน2ลบด้วย1ส่วน1บวก i ทั้งหมดกำลัง3นี้นะครับมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับโอเคข้อนี้คือถ้าถามผมนะผมมีความรู้สึกว่าข้อนี้เป็นคำถามที่ตรงไปตรงมานะครับไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปพบกันที่ตรงกลางพอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอ้คำถามข้อนี้ ค่าที่แท้จริงเนี้ยนะครับมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่กันนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะครับเพื่อความง่ายในการอธิบายในการเขียนนะครับอ่ะขอปรับปากกาก่อนนะครับนิดหนึ่งอ่ะโอเคครับ คำถามถามว่านะครับ1บวก i ส่วน2นะครับลบกับ1ส่วน1บวก i ทั้งหมดกำลัง3เนี้ยมีค่าเท่าไหร่นะครับอ่ะสังเกตกันก่อนในวงเล็บนะครับพบว่าส่วนอันแรกเป็น2นะครับส่วนอันที่2เป็นอะไรครับเป็น1บวก i ซึ่งจะเห็นได้ว่าส่วนไม่เหมือนกันเลยจะลบกันตรงๆสดๆไม่ได้เพราะฉะนั้นครับเราจะต้องทำการทำส่วนให้เท่ากันเสียก่อนจะได้ว่ามันคืออย่างนี้ครับมันคือ ส่วนนะครับปรับอย่างนี้ครับเป็น2ครับคูณกับ1บวก i ปรับอย่างนี้นะครับและอันซ้ายครับอันซ้ายของเราคือ1บวก i ส่วน2เรามีส่วน2อยู่แล้วถ้าอยากทำให้มันส่วนเหมือนกับสิ่งที่ผมเขียนเข้าไปแสดงว่าเราต้องคูณ i บวก1หรือ1บวก i นั่นแหละครับอันเดียวกันทั้ง บนและล่างนะครับก็คือคูณกับตัวใส่ก่อนแล้วก็หารทิ้งเพื่อให้ค่ามันเหมือนเดิมจะได้ว่ามันคือ1บวก i คูณกับ1บวก i ก็คือพูดง่ายๆว่ามันคือ1บวก i ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง นะครับแล้วทีนี้อีกหนึ่งอันก็คือลบกับ1ส่วน1บวก i ใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนมันคือ1บวก i ถ้าอยากทำให้มันส่วนมันคือ2คูณ1บวก i เราต้องเอา2คูณกันทั้งเศษและก็ส่วนนะครับออกมาเป็นลบ1คูณ2ก็คือลบ2นั่นเองนะครับทีนี้อย่าลืมมันคือกำลัง3นะเดี๋ยวค่อยมาหากันว่า เลขในวงเล็บนี้กำลัง3มีค่าเท่าไหร่กันนะครับอ่ะมาดูกัน ตรงนี้นะครับ มาจัดการตัวส่วนกันก่อน ตัวส่วนเนี่ยก็คือ2คูณกับ1บวก i ก็คือ2บวกกับ 2i นะครับ2บวกกับ 2i ทีนี้ดูตัวเศษ ตัวเศษคืออะไรครับ ตัวเศษก็คือ1บวก i ทั้งหมดกำลัง2แล้วลบกับ2นะฮะ1บวก i ทั้งหมดกำลัง2ก็คือกำลัง2สมบูรณ์ที่เราเรียนรู้กันมา ก็คือหน้ากำลัง2ก็คือ1นะครับ บวกกับ2หน้าหลังก็คือ2คูณ1คูณ i ก็คือบวกกับ 2i นะฮะ แล้วบวกกับหลังกำลัง2คือ i กำลัง2 i รู้กันดีครับ มันคือรูทลบ1รูทลบ1ทั้งหมดกำลัง2ก็คือลบ1นะครับ บวกกับลบ1เข้าไป แล้วก็อย่าลืมลบ2ที่เราเขียนรอไว้เอามาลบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆคิดเลขกันนะครับ ตัวเศษจะออกมาเป็นอะไรครับ เป็นเอาส่วนจริงก่อนนะ1ลบ1ก็คือ0ครับ0ลบ2ก็คือลบ2นะฮะ แล้วบวกกับ 2i แล้วก็หารด้วย2บวกกับ 2i โอเคนะฮะ ทีนี้ไปต่อเนาะ เราจะสังเกตได้ว่าทั้งเศษและส่วนเนี่ยต่างมี2หมดเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขอดึง2ออกมาก่อนเนาะ จะว่ามันคือ2คูณกับลบ1บวก i นะฮะ หารด้วย2คูณกับ1บวก i นะครับ ทั้งหมดกำลัง3ก็จะเห็นได้ว่ามี2เหมือนกันก็ตัด2ทิ้งไปเลย ตัด2ทิ้งไปเลยนะครับ สุดท้ายจะได้ว่ามันคือลบ1บวก i หารด้วย1บวก i ทั้งหมดกำลัง3นะครับ ลบ1บวก i หารด้วย1บวก i ทั้งหมด กำลัง3นะครับ โอเค ทีนี้ปัญหาของก็คือตรงนี้ก็คือว่าอ้าวเศษส่วนที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยส่วนยังติด i อยู่เลย ซึ่งเราไม่นิยมกันตอบอย่างนี้หรอกครับ เพราะว่ามันดูยุ่งเหยิง มันดูวุ่นวาย ดังนั้นเราต้องจำเป็นที่ต้องกำจัด i ทิ้งที่ส่วนซะ ก็ต้องเอาตัว conjugate หรือตัวสังยุคมาคูณปรับทั้งเศษและก็ส่วนนะครับ สุดท้ายจะได้ว่ามันคืออย่างนี้ครับผม มันคือ ลบ1บวก i นะครับ ส่วนด้วย1บวก i สังยุคของ1บวก i คืออะไร คือตัวนี้ครับ1ลบ i นะ อย่าลืมคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ค่ามันเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดกำลัง3เดี๋ยวคูณกันช้าๆนะครับ ขอดูเศษก่อนครับ ขอดูเศษก่อนได้ว่ามันคือลบ1คูณ1คือ ลบ1นะครับ ลบ1คูณลบ i ก็คือบวก i นะครับ i คูณ1บวก i นะครับ i คูณลบ i i กำลังสองคือลบ1เจอลบเข้าไปก็กลายเป็นบวก1นะครับ แล้วก็หารด้วย1บวก i คูณกับ1ลบ i ก็คือ1กำลังสองก็ได้1นะครับ แล้วก็1คูณลบ i ก็คือลบ i นะฮะ i คูณ1ก็คือบวก i i คูณลบ i ก็คือลบ ลบ1ก็คือบวก1นะครับผม จะเห็นได้ว่า ตัวเศษก่อนนะลบ1กับ1ตัดกันได้ ตัวส่วนครับลบ i กับ i ตัดกันได้ สุดท้ายจะเหลืออะไรครับ เหลือตัวเศษก็คือ i บวก i 2i หารด้วย1บวก1ก็คือ2ทั้งหมดกำลัง3จะได้ว่ามันคือ ตรงนี้ครับ2 2ก็ตัดได้อีก สุดท้ายจะได้เป็น i กำลัง3ซึ่ง i กำลัง3จะมีค่าเป็นอะไรครับ เป็น ลบอะไรครับ ลบ i นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องจะออกมาเป็นลบ i นะครับ เป็นคำตอบครับ